สวัสดีครับแฮกนะครับสถาพรมณีผลครับตอนนี้เนี่ยแฮกก็อายุมากขึ้นนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยนะครับเวลายิ้มเนี่ยร่องแก้มด้านซ้ายเนี่ยชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็กรอบหน้าไม่ค่อยชัดด้วยวันนี้แฮกก็อยากเข้ามาปรึกษากับคุณหมอนัทนะครับว่ามีตัวช่วยไหนที่จะ รักษาเกี่ยวกับริ้วรอยแล้วก็ร่องแก้มนี้ได้โดยไม่ต้องใช้เข็มนะครับเครื่อง Doublo 2.0 นะครับเป็นเครื่องยกกระชับใบหน้านะครับนวัตกรรมใหม่ที่ใช้เวลาทำเพียง 15 นาทีเท่านั้นครับไม่ต้องแปะยาชาไม่เจ็บด้วยครับแล้วก็ที่ไทยเนี่ยมีไม่ถึง 10 เครื่องนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ย Victory M Clinic นะครับเป็นอันดับที่ 4 นะครับที่มีเครื่องนี้ แล้วก็ทั่วประเทศที่ไทยที่เกาหลีที่ไต้หวันเนี่ยฮิตกันมากเลยนะครับครับเดี๋ยวแฮกจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าเครื่อง Doublo 2.0 เนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงหน้าแฮกจะเรียวขนาดไหนกระชับขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับหมอนัท Victory M Clinic นะครับ วันนี้อยู่กับน้องแฮกนะครับ
ครับ
วันนี้ปรึกษาพี่เรื่องอะไรนะ
ก็อยากมาปรึกษาพี่หมอนัทนะครับว่าแฮกเนี่ยอายุเยอะขึ้นแล้วก็ประมาณเลข 3แล้วเนี่ย
อืม อืม
มันทำให้มีริ้วรอยเยอะขึ้นมีร่องแก้มแล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดครับ
อืม ได้ครับก็อย่างน้องแฮกเนี่ยไม่ได้ยกกระชับมานานแล้วก็
นานมากครับ
ตอนเนี้ยวันนี้เราจะเปิดตัวเครื่องยกกระชับที่มั่นใจว่าใหม่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับเรามาดูเหตุผลเลยว่าทำไมมันถึงดีที่สุดเครื่องนี้ชื่อว่า Doublo Advance 2.0 นะครับก็หัวของมันนะครับจะมีหัวที่ลงเป็นคลื่นอัลตราซาวน์นะครับซึ่งเปรียบได้เสมือนกับ Ulthera กับ Ultraformer และปกติถ้าเราทำพวกเครื่องพวกนี้มันจะลงแค่คลื่นเดียวใช่ไหมแล้วมันจะจบตัวยกเลยแต่ตัว Doublo เนี่ยไม่ มันจะพิเศษกว่านั้น มันจะมีตัวที่เป็น RF หรือคลื่นวิทยุ อันนี้เปรียบเสมือน Thermage กับ Oligio เพราะฉะนั้นเครื่องดังๆในตลาดตอนนี้ Doublo จะเก็บครบหมดเลย เหมือนกับว่าปกติเครื่องบางเครื่องมันจะลงอันนี้ อีกบางเครื่องมันก็จะลงอันนี้ แต่ Doublo วันนี้มันลง2อันต่อกัน เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ามันน่าสนใจ แล้วก็ดีที่สุดในตลาดจริงๆ เราไปมาดูที่แผนภูมิเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเรายิงอัลตราซาวด์ความลึกต่างๆเนี่ย ปกติอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะไปลงที่ชั้น SMAS ก็คือชั้นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ที่เป็นแบบผังผืดที่แบบเหมือนกับเป็นโครงสร้างที่แบบว่ารั้งให้หน้าเราตึงใช่ไหม มันก็จะเคาะเคาะเคาะเป็นเส้นแบบนี้ อันนี้คือจบ อันนี้อย่างที่บอกว่าก็คือ Ulthera Ultraformer Doublo เนี่ยลงตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นจบก็คือจบตรงนี้ มันจะข้ามชั้นคอลลาเจนไป ก็คือเหมือนกระโดดลงไปเลยแล้วลงเป็นเส้น แต่ว่าตัว Doublo พิเศษกว่านั้น เมื่อเราเปลี่ยนมาเป็นหัว RF หรือหัวคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ หัวเนี้ยมันจะวางแนบกับชั้นผิว คือแก้มของเราอย่างเงี้ย แล้วมันจะวาบลงไปเป็นคลื่นวิทยุอย่างนี้เลย มันจะแบบไปปล่อยพลังงานใส่ชั้นคอลลาเจนด้วย เหมือนกับไม่ได้ข้ามชั้นนี้ไป ทำให้มันเกิดการเรียงตัวใหม่ของทั้งสองชั้น ก็คือทั้ง SMAS แล้วก็คอลลาเจน เพราะฉะนั้นงานในการยกกระชับมันจะดึงจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนหมดเลย ซึ่งเป็นเครื่องเดียวที่ทำได้ในตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นมันจะลงแค่อันนี้ ไม่ก็ลงแค่อันนี้ มันก็จะพลาดไปอันหนึ่ง แต่ถ้า Doublo เนี่ยมันลง 2 อันต่อกัน เพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจว่าใครที่ยังไม่ได้ยกกระชับในช่วงนี้ หรือต้องการเครื่องใหม่หรือเทคโนโลยีล่าสุดที่ดีที่สุด ก็เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์ อันนี้คืออยากจะให้เห็นเลยว่าทำไม ครับก็อย่างที่บอกครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเครื่องยกกระชับ Doublo Advanced 2.0 นะครับ เพราะว่าอย่างเครื่องยกกระชับที่เราได้บอกไปบางตัวเนี่ยมันจะลงแต่อัลตราซาวด์บางตัวก็จะลงแต่ RF ซึ่งเป็นคลื่นวิทยุ แต่ Doublo เนี่ยมันลงพร้อมกัน 2 อัน จะเก็บงานยกกระชับตั้งแต่ล่างลึกขึ้นตื้นขึ้นมาจนถึงสุดชั้นผิวบนเลยนะครับทำให้เครื่องนี้ เก็บงานในแง่ของการยกกระชับทุกชั้นได้อยู่เครื่องเดียวในตอนนี้นะครับ ลงต่อกันเพราะฉะนั้นเครื่องมันมาใหม่สุด แล้วก็ในไทยตอนนี้ยังมีไม่กี่เครื่อง แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยคือดังดังมาก คือต่างประเทศใช้กันตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาตัวยกกระชับที่ทันสมัยที่สุดก็ตัวนี้อยากจะเรียนเชิญนะครับ ตัวนี้ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเนื่องจากมันเป็น ตัวใหม่ลูกค้าไม่เจ็บใช่ป่ะครับ เราสามารถลงพลังงานได้เต็ม max เลย มันจะต่างจากเครื่องอื่น เพราะเครื่องอื่นเนี่ยมันเป็น generation เก่า พอเราลงพลังงาน max เนี่ยลูกค้าเจ็บ เราต้องลดลง เพราะฉะนั้นพลังงานรวมของเครื่อง Doublo อ่ะมันจะเยอะกว่าในโหมดของอัลตราซาวด์ เพราะว่าอัลตราซาวด์เครื่องอื่นมันเจ็บ พอเราลดพลังงานทำให้ energy รวมมันต่ำ ผลลัพธ์ก็ต่ำแต่เครื่องนี้เราลงแรงสุดได้เลยทุกเคสเลย ข้อดีที่2นะครับ จะเห็นเลยว่าการปล่อยพลังงานของเครื่องอะครับ มันค่อนข้างเร็ว ถ้าเป็นอัลตราซาวด์ตัวอื่นหรือแบบ generation ก่อนๆเนี่ย มันจะช้า มันจะแบบ กว่าจะเสร็จลูกค้าก็จะแบบเจ็บ เจ็บนาน แล้วก็แบบ งานก็ช้า แล้วก็ต้องทนเจ็บ แต่เนี้ยนอกจากจะไม่เจ็บแล้ว สังเกตว่าเครื่องอะครับ มันจะปล่อยเร็วมาก อันนี้คือเครื่องเร็วมากเลยอย่างที่เห็น แล้วก็ลงพลังงานแรงสุดเลย ชั้น SMAS เลย ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ย ช้า แล้วก็ลงแรงสุดไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเริ่มเจ็บ อันนี้ energy รวมก็จะเยอะกว่า อย่างที่บอก ต่อไปนะครับ เรายิง SMAS ไปแล้ว อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นความลึก 3 มิล ก็คือชั้นคอลลาเจน มันจะไล่จากลึกขึ้นมาตื้น อันนี้มันก็จะเหมือนขยับขึ้นมา แล้วก็ลงต่อไปเลย เรายังอยู่ในส่วนของอัลตราซาวด์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปที่คอกับพวกด้านบนพวกหน้าผากรอบดวงตาจะเป็นความลึก2มิลก็คือตื้นขึ้นมาจะเป็นพวกแผ่นหนังบางๆอย่างเงี้ยครับก็ยังอยู่อัลตราซาวด์อยู่เหมือนเดิมนะ แหงนหน้าให้หน่อยครับ หัวนี้ก็จะสามารถเก็บพวกกรอบหน้านะครับแล้วก็พวกร่องแก้มได้ แล้วก็พวกคางใครที่คางแบบย่นๆแบบเป็นคางแบบมีเส้นริ้วรอยอย่างเงี้ยแล้วก็ร่องแก้มลึกอย่างเงี้ยนะ ต่อไปเป็นการยกหนังตานะครับแต่ว่าจุดนี้อาจจะเจ็บหน่อยเพราะว่ามันใกล้กระดูกนะครับ ตัวนี้ช่วยให้ทำให้หนังตาเรายกขึ้นแล้วก็ดูตาโตขึ้นนะ เป็นไงบ้างครับตรงนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
อ๋อเครื่องดูโบมันไม่ค่อยเจ็บอยู่แล้วอะครับ ครับตอนนี้เราได้จบในส่วนของอัลตราซาวด์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเติมเจลทั่วๆเพราะเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นโหมดที่บอกก็คือโหมดที่2ก็คือเป็นโหมดคลื่นวิทยุนะครับอันนี้ จะตื้นขึ้นมาอีกก็คือปกติถ้าเป็นเครื่องอื่นนะมันจะอาจจะจบที่อัลตราซาวด์ใช่ไหมแต่ว่าดูโบเนี่ยมันจะยังไม่จบนะมันจะแบบต่ออีกยาวเลยมันจะเป็น คลื่นวิทยุตัวนี้จะเปรียบเหมือนกับ พวก Thermage Oligio อะไรเงี้ยครับเป็นชั้นเดียวกันแล้วก็เป็นลักษณะคลื่นเดียวกัน แต่ก็ยังพิเศษกว่าอีกนะครับมาดูความสามารถของ Doublo กันเลย นอกจากจะเป็นคลื่นวิทยุแล้วนะครับ ตัว Doublo เนี่ยเป็นเครื่อง generation ใหม่ มันจะทำการปล่อยคลื่นแบบ continuous continuous หมายถึงอะไร หมายถึงว่ามันปล่อยตลอดเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะต้องมาคอยปั๊มทีละช็อตใช่ป่ะครับ แต่ว่า Doublo เนี่ย ไม่ต้องมาคอยปั๊มทีละช็อตเลย มันจะปล่อยค้างมาตลอดเลย แล้วก็สามารถลากมือไปแบบนี้ได้เลยครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
สบายมากครับเหมือนนวดหน้า
ใช่ อันนี้มันจะอุ่นๆนะครับ มันจะแบบ ไม่ร้อนไม่เจ็บ เป็นความโดดเด่นของเครื่องดูโบ ใครที่ยังไม่เคยยกกระชับแล้วมองหาตัวที่สบายเวลาทำ อันนี้คือน้องแฮกเขาไม่ได้แปะยาชาเลยนะครับ บอกแล้วว่าตอบโจทย์จริงๆแบบให้ดูกันสดๆเลยว่ามันดีมากๆนะครับตัวนี้ หลังทำตัวนี้เราจะเห็นผลแบบ 30% ด้วยนะครับ หมายถึงว่าได้ไปเลย แล้วก็ คอลลาเจนเนี่ยมันจะจัดเรียงอีกประมาณ 30 วันก็คือเดือนหนึ่งอะเราจะเห็นผล 100% เพราะฉะนั้นใครที่แบบมีออกงานอะไรเงี้ยอยากให้มาทำก่อนสักเดือนหนึ่งนะ แต่ว่าหลังทำมันก็จะโชว์ผลลัพธ์เลย 30% ทันทีครับ คือรู้สึกว่าเด้งตึงขึ้นมาเลย เป็นแบบเขาเรียกว่าผลทันทีอะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไปด้วย เนี่ยครับความที่มันออก continuous อะเรา ไม่ต้องมานั่งปั๊มอะไรให้เสียเวลาเลยครับ เราลากไปได้หมดเลยเก็บกรอบเก็บเหนียงเก็บอะไรแบบคืออย่างที่บอกว่าเครื่องนี้มันพิเศษจริงๆครับ ครับตอนนี้ในส่วนของคลื่นวิทยุนะครับเราก็ได้ลงตัว 3 มิลไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังมีหัวที่ตื้นขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นความลึก 1.5 ตัวนี้ก็จะเป็น RF ที่ตื้นขึ้นมาจะใช้กับพวกคอพวกด้านบนพวกตาแล้วก็เก็บกรอบหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวทำเสร็จเราจะมาดูผลทันทีเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาด้านบนต่อก็คืออะไรพวกเส้นริ้วรอยหน้าผากเส้นหัวคิ้วก็ทำได้ใครที่มีเส้นแบบที่มันเห็นเป็นขีดๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะเป็นพวกเนี่ยรอบดวงตา ใครที่มีถุงใต้ตาแล้วก็แบบ รอบดวงตามันเป็นริ้วๆเวลาแต่งหน้าแล้วมันตกร่องอ่ะตัว Doublo ก็ช่วยได้เห็นป่ะครับมันทำได้หมดเลย เครื่องเดียวปิดงานทั้งหน้าเลยครับแบบละเอียดมากมันเข้ามาได้ทุกอนูเลย ลูกค้าเราที่ทำไปก็ประทับใจมากนะครับเขาใช้คำว่าแบบเกินความคาดหมายคือเหมือนกับว่า expect ไว้ประมาณนึงอะพอทำเสร็จก็ผลลัพธ์เกินคาดเลยตอนนี้พรีเซนเตอร์เรายิ้มเรียบร้อยแล้วพอได้ยินแบบนี้ก่อน <laughs> โอเคเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเวลาที่ Victory M ยิงอ่ะเราดูจอได้เลยเราจะได้ช็อตครบวันนี้เรายิงแพ็คใหญ่ให้น้องแฮกเลยนะคืออัลตราซาวด์600 RF 6,000 แต่ว่า RF 6,000 มันนับเหมือน600เครื่องอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ยิง 1,200 ช็อตก็คือแพ็คที่ใหญ่ที่สุดใน visit หนึ่งนะครับเราคงไม่ยิงเกิน 1,200 นะครับ ใช่ แล้วก็หลังทำนะครับตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลยคือแบบ เราสามารถทำได้ทุกกิจกรรมมันไม่มีข้อห้ามเหมือนกับแบบออกแดด แต่งหน้า อะไรได้หมดนะครับทาครีมคือเครื่องนี้ มันดีตรงที่อย่างเงี้ยแหละมันไม่มี downtime หมายความว่าหลังทำมันไม่ต้องพักฟื้น downtime เดียวที่มีอาจจะเป็นผิวหน้าอมชมพูประมาณ 10-15 นาทีเดี๋ยวเช็ดเจลเสร็จเราให้ดูหลังทำทันทีเลยนะครับจะเห็นในแง่ของว่าผิวดูตึงขึ้นแล้วก็ร่องแก้มดูตื้นขึ้นแล้วก็พวกหนังตายกขึ้นเนี่ยครับกรอบหน้าชัด แต่ว่าเนี่ยจะเป็นผลแค่ 30% ถ้าเดือนหน้าครับจะเห็นผลเต็ม 100% เดี๋ยวเรามารอดูเลยว่าผลทันทีเป็นยังไง